สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปรายงานผลการประชุมศรส.ประจำวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2557 โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผู้อำนวยการศรส.และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม และท่านธาริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และคณะกรรมการศรส.จะเป็นผู้สรุปรายงานการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่ 1 ศรส.ขอเรียนว่าการเริ่มปฏิบัติการของศรส.ด้วยการใช้กำลังตำรวจเข้า ดำเนินการในพื้นที่ต่างๆซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้นั้น การปฏิบัติการดังกล่าวไม่ใช่การสลายการชุมนุม ไม่ใช่การกระชับพื้นที่และไม่ใช่การขอคืนพื้นที่ แต่เป็นการปฏิบัติการเพื่อเข้าตรวจค้นติดตามจับกุมผู้กระทำผิดตามหมายจับของศาล หรือการเปิดสถานที่ราชการหรือถนนสาธารณะ ซึ่งจะปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายและความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ โดยมียุทธวิธีที่เหมาะสมแตกต่างกันไป ประการสำคัญเป็นการปฏิบัติการโดยเปิดเผยจึงได้แจ้งให้สื่อมวลชนเข้าร่วมทำข่าวมีส่วนร่วมและช่วยตรวจสอบความถูกต้องด้วย อาทิเช่นการปฏิบัติการเมื่อวานนี้ที่บริเวณถนนข้างทำเนียบรัฐบาล เป็นการเข้าตรวจค้นจับกุมผู้กระทำผิดตามกฎหมาย เมื่อเข้าปฏิบัติการแล้วก็ได้ตรวจยึดอาวุธยาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆเช่นอุปกรณ์ในการทำวัตถุระเบิด ส่วนผู้กระทำผิดได้หลบหนีไป ดังนั้นเมื่อการปฏิบัติการเสร็จสิ้นจึงได้ให้กำลังตำรวจกลับสู่ที่ตั้งโดยไม่จำเป็นต้องคงกำลังตำรวจไว้ในพื้นที่เพราะไม่ใช่การขอคืนพื้นที่ ส่วนที่ถนนแจ้งวัฒนะซึ่งกำลังปฏิบัติการอยู่ในวันนี้และขณะนี้ก็เพื่อเข้าตรวจสอบลาดตระเวนเจรจาและกดดันเพื่อทำการเปิดสถานที่ศูนย์ราชการและถนนแจ้งวัฒนะ ให้กลับมาสามารถบริการกับประชาชนได้ดังเดิม รวมถึงการเข้าจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคือพระพุทธอิสระและกาดผู้คุ้มกันด้วย ซึ่งจะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังมิให้เกิดการสูญเสียโดยเฉพาะประชาชนที่ถูกใช้เป็นโล่มนุษย์ ศรส.ขอยืนยันว่าจะไม่ปล่อยปละละเลยให้แกนนำกปปส.กาดที่คุ้มกันและผู้เข้าร่วมกระทำความผิดด้วยวิธีการต่างๆนานาโดยเฉพาะเป็นการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกต่อไปเป็นอันขาด เรื่องที่สอง กรณีศาลแพ่งได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้กับนายเสรีวงษ์มณฑาหนึ่งในแกนนำกปปส.ที่ถูกดำเนินคดี โดยศาลได้สั่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษระงับการสั่งธนาคารอายัดบัญชีรวม7บัญชีนั้นศรส.ได้รับรายงานว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษจะปฏิบัติตามคำสั่งศาลทันทีที่ได้รับแจ้งคำสั่ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการเคารพและปฏิบัติตามคำสั่งของศาลแต่อย่างไรก็ตาม นายเสรี กับแกนนำกปปส.ทุกคนรวม58คนอาจถูกอายัดบัญชีและระงับการทำธุรกรรมตามที่ศรส.ได้แต่งตั้งคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยเจ้าหน้าที่5หน่วยงานคือสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินกรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมสรรพากรซึ่งกำลังพิจารณาตรวจสอบและเตรียมสั่งอายัดบัญชีระงับการทำธุรกรรมตามที่พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินให้อำนาจไว้ ดังนั้น การใช้อำนาจสั่งอายัดบัญชีตามกฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษที่ศาลสั่งให้ยกเลิก จึงเป็นคนละกรณีกับการจะสั่งอายัดหรือระงับการทำธุรกรรมตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของศรส.ทั้งนี้ศรส.ได้กำชับเจ้าหน้าที่ทั้ง5หน่วยงานให้ตรวจสอบและพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะกลุ่มผู้สนับสนุนการกระทำความผิดที่เรียกว่าท่อน้ำเลี้ยง และในวันนี้ศรส.ได้มีมติจะทำการตรวจสอบแล้วเชิญผู้ต้องสงสัยมาชี้แจงก่อน หากชี้แจงไม่ได้จึงจะประกาศรายชื่อระงับการทำธุรกรรม ซึ่งเป็นการให้ความเป็นธรรมมากกว่าที่เคยปฏิบัติโดยสอช.ในรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อครั้งเหตุการณ์ชุมนุมปี 2553 ที่ออกคำสั่งระงับการทำธุรกรรมก่อนแล้วจึงให้ชี้แจงภายหลัง เรื่องที่ 3 กรณีนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมผู้ต้องหา ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำกปปส.ที่ศาลได้ออกหมายจับประเภทหมายฉอตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะครบกำหนดควบคุมตัว7วันในวันอาทิตย์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวไปขออนุญาตศาลควบคุมตัวต่ออีก7วัน ซึ่งศาลเห็นว่า ไม่มีความจำเป็นต้องควบคุมตัวแล้วจึงให้ปล่อยตัวนั้นศรส.ได้รับแจ้งว่านายสนธิยานตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร้ายแรงคือข้อหาร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อความไม่สงบในบ้านเมืองและร่วมกันยุยงส่งเสริมให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายซึ่งเป็นคดีพิเศษมีเจ้าพนักงาน3ฝ่ายร่วมกันสอบสวนคือตำรวจพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานอัยการ และเมื่อวานนี้คณะพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยพนักงานอัยการก็ได้เข้าแจ้งข้อหาร้ายแรงดังกล่าวแก่นายสนธิยานเรียบร้อยแล้ว และในวันนี้ก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายขังมีกำหนดครั้งละ12วันรวมแล้วไม่เกิน84วันโดยล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาที่เพิ่งผ่านมา ศาลอาญาได้อนุมัติให้ฝากขังนายสนธิยานมีกำหนด12วันแล้ว ซึ่งเป็นการดำเนินการตามกฎหมายปกติคือประมวลกฎหมายวิธีวินัยความอาญา โดยได้ขอศาลคัดค้านประกันตัวเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์และหากปล่อยตัวไปก็เชื่อว่าจะไปกระทำความผิดซ้ำอีกศรส.ขอยืนยันว่าการปฏิบัติตามที่กล่าวมานี้เป็นขั้นตอนตามปกติของกฎหมายซึ่งไม่อาจปฏิบัติเป็นอื่นได้และไม่มีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใด เรื่องสุดท้ายเรื่องที่4ครับศรส.ได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาคถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับแกนนำกปปส.และแนวร่วม กรณีร่วมกันกระทำผิดด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งด้วยวิธีการต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้ ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยตรง ขณะนี้มีจำนวนคดีประเภทขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศจำนวนถึง159คดี คดีประเภทเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งหน้าที่ไม่จัดการเลือกตั้งจำนวนถึง168คดีรวมคดีทั้งสิ้น327คดีและศาลได้ออกหมายจับให้แล้วจำนวน67คน จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกันครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from today's CMPO meeting. Teams of police officers since yesterday have integrated the forces to engage in the operation to enforce the law, to restore the functioning of government agencies, and also to reopen public roads affected by the protesters' blockade. Police measures undertaken will depend on the situation, proportionate, transparent, and in compliance with law and regulations. Representatives from the press have also been invited to observe the operation. And during yesterday's operation, police managed to seize many illegal items, including firearms and homemade bombs.
And the purpose of today's operation at Chaengwattana protest site is to screen the area and negotiate with the protesters. Police will also take extra care when carrying out the arrest warrant. The CMPO wishes to reaffirm to the public that the CMPO has no intention to use of force to disperse the crowd. And following the civil court on Thursday revoking the freezing of bank accounts of Mr. Seri Wongmonta, the Department of Special Investigation will later carry out the court order, including those of the core protest leaders. However, the CMPO has also set up a working group to closely monitor financial transactions of the 58 core protest leaders. A working group shall comprise personnel from the Anti-Money Laundering Office, the Department of Special Investigation, the Narcotics Control Board, Roadside Police, and also the Revenue Department. A working group will meticulously exercise its power under the emergency decree, as also applied during the 2010 demonstration. And in order to deliver justice for all, the CMPO will take meticulous steps before putting anyone on the account freezing list. And following the request by the authority to extend the period of the detention of Mr. Sonthiyan Chunruchai Naitham, the criminal court today gave the permission to the authority to detain him for 12 more days for insurrection. The authority may also extend the request for the total 84 days for detention period. This application complies with the Criminal Procedure Code, and the authority will also request to the court to reject bail since insurrection charge may result in life imprisonment. And the final point I would like to inform to the public concerns legal actions against the obstruction of the election. And the Roadside Police today reported that the total of 327 cases have been brought to the authority, 159 of which involved all kinds of obstruction of the election, while 168 cases involved the officials who failed to perform their duties both on the advanced and general election days. And the court by far issues arrest warrants for 68 persons for these charges. And that wraps up today's CMPO meeting. And the press conference will resume again by Monday by 1 p.m.
ค่ะศรส.จะมีการสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันเวลา 13 นาฬิกาค่ะ ยกเว้นวันพรุ่งนี้นะคะ จะงดประชุมศรส.และงดการแถลงข่าว 1 วันค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ